พอเราบันทึกรายรับรายจ่ายแล้วนะคะแล้วเราอยากจะปรับลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น
ค่ะ
ไปที่เมนูเคล็ดลับการออม ออมเงินให้เป็นเรื่องง่าย อันนี้แหละมันจะขึ้นเลยค่ะว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง มันจะดึงมาจากโปรแกรมเมื่อกี้
อืม เหมือนเขาจะสรุปให้เราเห็นเลยว่าอันเนี้ยมันไม่จำเป็นนะเอออันเนี้ยควรลดนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ อ่า ค่ะใช่ และหลังจากนั้นแหละเราสามารถเติมได้ว่า เอ๊ะเราอยากจะลดอันนี้เหลือเท่านี้เหลือเท่านี้แล้วเราก็จะได้เป็นเงินออมเพิ่มขึ้นกี่บาท
อืม อื
เห็นไหมคะ
มค่ะ
ช่วยหมดทุกอย่างเลย เป็นเครื่องมือที่ช่วยต่อยอดให้กับเราเลยนะคะพอเราบันทึกรายรับรายจ่ายแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราอยากจะปรับลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น ไปที่เมนูเคล็ดลับการออม ออมเงินให้เป็นเรื่องง่าย อันนี้แหละมันจะขึ้นเลยค่ะว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง มันจะดึงมาจากโปรแกรมเมื่อกี้
อืม เหมือนเขาจะสรุปให้เราเห็นเลยว่าอันเนี้ยมันไม่จำเป็นนะเอออันเนี้ยควรลดนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ อ่า ค่ะใช่ และหลังจากนั้นแหละเราสามารถเติมได้ว่า เอ๊ะเราอยากจะลดอันนี้เหลือเท่านี้เหลือเท่านี้แล้วเราก็จะได้เป็นเงินออมเพิ่มขึ้นกี่บาท
อืม อื
เห็นไหมคะ
มค่ะ
ช่วยหมดทุกอย่างเลย เป็นเครื่องมือที่ช่วยต่อยอดให้กับเราเลยนะคะพอเราบันทึกรายรับรายจ่ายแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราอยากจะปรับลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น ไปที่เมนูเคล็ดลับการออม ออมเงินให้เป็นเรื่องง่าย อันนี้แหละมันจะขึ้นเลยค่ะว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง มันจะดึงมาจากโปรแกรมเมื่อกี้
อืม เหมือนเขาจะสรุปให้เราเห็นเลยว่าอันเนี้ยมันไม่จำเป็นนะเอออันเนี้ยควรลดนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ อ่า ค่ะใช่ และหลังจากนั้นแหละเราสามารถเติมได้ว่า เอ๊ะเราอยากจะลดอันนี้เหลือเท่านี้เหลือเท่านี้แล้วเราก็จะได้เป็นเงินออมเพิ่มขึ้นกี่บาท
อืม อื
เห็นไหมคะ
มค่ะ
ช่วยหมดทุกอย่างเลย เป็นเครื่องมือที่ช่วยต่อยอดให้กับเราเลยนะคะพอเราบันทึกรายรับรายจ่ายแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราอยากจะปรับลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น ไปที่เมนูเคล็ดลับการออม ออมเงินให้เป็นเรื่องง่าย อันนี้แหละมันจะขึ้นเลยค่ะว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง มันจะดึงมาจากโปรแกรมเมื่อกี้
อืม เหมือนเขาจะสรุปให้เราเห็นเลยว่าอันเนี้ยมันไม่จำเป็นนะเอออันเนี้ยควรลดนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ อ่า ค่ะใช่ และหลังจากนั้นแหละเราสามารถเติมได้ว่า เอ๊ะเราอยากจะลดอันนี้เหลือเท่านี้เหลือเท่านี้แล้วเราก็จะได้เป็นเงินออมเพิ่มขึ้นกี่บาท
อืม อื
เห็นไหมคะ
มค่ะ
ช่วยหมดทุกอย่างเลย เป็นเครื่องมือที่ช่วยต่อยอดให้กับเราเลยนะคะพอเราบันทึกรายรับรายจ่ายแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราอยากจะปรับลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น ไปที่เมนูเคล็ดลับการออม ออมเงินให้เป็นเรื่องง่าย อันนี้แหละมันจะขึ้นเลยค่ะว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง มันจะดึงมาจากโปรแกรมเมื่อกี้
อืม เหมือนเขาจะสรุปให้เราเห็นเลยว่าอันเนี้ยมันไม่จำเป็นนะเอออันเนี้ยควรลดนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ อ่า ค่ะใช่ และหลังจากนั้นแหละเราสามารถเติมได้ว่า เอ๊ะเราอยากจะลดอันนี้เหลือเท่านี้เหลือเท่านี้แล้วเราก็จะได้เป็นเงินออมเพิ่มขึ้นกี่บาท
อืม อื
เห็นไหมคะ
มค่ะ
ช่วยหมดทุกอย่างเลย เป็นเครื่องมือที่ช่วยต่อยอดให้กับเราเลยนะคะพอเราบันทึกรายรับรายจ่ายแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราอยากจะปรับลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น ไปที่เมนูเคล็ดลับการออม ออมเงินให้เป็นเรื่องง่าย อันนี้แหละมันจะขึ้นเลยค่ะว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง มันจะดึงมาจากโปรแกรมเมื่อกี้
อืม เหมือนเขาจะสรุปให้เราเห็นเลยว่าอันเนี้ยมันไม่จำเป็นนะเอออันเนี้ยควรลดนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ อ่า ค่ะใช่ และหลังจากนั้นแหละเราสามารถเติมได้ว่า เอ๊ะเราอยากจะลดอันนี้เหลือเท่านี้เหลือเท่านี้แล้วเราก็จะได้เป็นเงินออมเพิ่มขึ้นกี่บาท
อืม อื
เห็นไหมคะช่วยหมดทุกอย่างเลย
มค่ะค่ะค่ะอืเหมือนเขาจะสรุปให้เราเห็นเลยว่าอันเนี้ยมันไม่จำเป็นนะเอออันเนี้ยควรลดนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอืมอืมค่ะค่ะค่ะอืมเหมือนเขาจะสรุปให้เราเห็นเลยว่าอันเนี้ยมันไม่จำเป็นนะเอออันเนี้ยควรลดนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอืมอืมค่ะค่ะค่ะอืเหมือนเขาจะสรุปให้เราเห็นเลยว่าอันเนี้ยมันไม่จำเป็นนะเอออันเนี้ยควรลดนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอืมอืมค่ะค่ะค่ะอืมเหมือนเขาจะสรุปให้เราเห็นเลยว่าอันเนี้ยมันไม่จำเป็นนะเอออันเนี้ยควรลดนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอืมอืมค่ะค่ะค่ะอืเหมือนเขาจะสรุปให้เราเห็นเลยว่าอันเนี้ยมันไม่จำเป็นนะเอออันเนี้ยควรลดนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอืมอืมค่ะค่ะค่ะอืมเหมือนเขาจะสรุปให้เราเห็นเลยว่าอันเนี้ยมันไม่จำเป็นนะเอออันเนี้ยควรลดนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอืมอืมค่ะค่ะค่ะ
เป็นเครื่องมือที่ช่วยต่อยอดให้กับเราเลยนะคะพอเราบันทึกรายรับรายจ่ายแล้วนะคะ แล้วเราอยากจะปรับลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น ไปที่เมนูเคล็ดลับการออม ออมเงินให้เป็นเรื่องง่าย อันนี้แหละมันจะขึ้นเลยค่ะว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างมันจะดึงมาจากโปรแกรมเมื่อกี้ใช่อ่าค่ะใช่ และหลังจากนั้นแหละเราสามารถเติมได้ว่า เอ๊ะเราอยากจะลดอันนี้เหลือเท่านี้เหลือเท่านี้แล้วเราก็จะได้เป็นเงินออมเพิ่มขึ้นกี่บาทเห็นไหมคะช่วยหมดทุกอย่างเลย เป็นเครื่องมือที่ช่วยต่อยอดให้กับเราเลยนะคะพอเราบันทึกรายรับรายจ่ายแล้วนะคะ แล้วเราอยากจะปรับลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น ไปที่เมนูเคล็ดลับการออม ออมเงินให้เป็นเรื่องง่าย อันนี้แหละมันจะขึ้นเลยค่ะว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างมันจะดึงมาจากโปรแกรมเมื่อกี้ใช่อ่าค่ะใช่ และหลังจากนั้นแหละเราสามารถเติมได้ว่า เอ๊ะเราอยากจะลดอันนี้เหลือเท่านี้เหลือเท่านี้แล้วเราก็จะได้เป็นเงินออมเพิ่มขึ้นกี่บาทเห็นไหมคะช่วยหมดทุกอย่างเลย เป็นเครื่องมือที่ช่วยต่อยอดให้กับเราเลยนะคะพอเราบันทึกรายรับรายจ่ายแล้วนะคะ แล้วเราอยากจะปรับลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น ไปที่เมนูเคล็ดลับการออม ออมเงินให้เป็นเรื่องง่าย อันนี้แหละมันจะขึ้นเลยค่ะว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างมันจะดึงมาจากโปรแกรมเมื่อกี้ใช่อ่าค่ะใช่ และหลังจากนั้นแหละเราสามารถเติมได้ว่า เอ๊ะเราอยากจะลดอันนี้เหลือเท่านี้เหลือเท่านี้แล้วเราก็จะได้เป็นเงินออมเพิ่มขึ้นกี่บาทเห็นไหมคะช่วยหมดทุกอย่างเลย เป็นเครื่องมือที่ช่วยต่อยอดให้กับเราเลยนะคะพอเราบันทึกรายรับรายจ่ายแล้วนะคะ แล้วเราอยากจะปรับลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น ไปที่เมนูเคล็ดลับการออม ออมเงินให้เป็นเรื่องง่าย อันนี้แหละมันจะขึ้นเลยค่ะว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง มันจะดึงมาจากโปรแกรมเมื่อกี้ใช่อ่าค่ะใช่ และหลังจากนั้นแหละเราสามารถเติมได้ว่า เอ๊ะเราอยากจะลดอันนี้เหลือเท่านี้เหลือเท่านี้แล้วเราก็จะได้เป็นเงินออมเพิ่มขึ้นกี่บาทเห็นไหมคะช่วยหมดทุกอย่างเลย เป็นเครื่องมือที่ช่วยต่อยอดให้กับเราเลยนะคะพอเราบันทึกรายรับรายจ่ายแล้วนะคะ แล้วเราอยากจะปรับลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น ไปที่เมนูเคล็ดลับการออม ออมเงินให้เป็นเรื่องง่าย อันนี้แหละมันจะขึ้นเลยค่ะว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างมันจะดึงมาจากโปรแกรมเมื่อกี้ใช่อ่าค่ะใช่ และหลังจากนั้นแหละเราสามารถเติมได้ว่า เอ๊ะเราอยากจะลดอันนี้เหลือเท่านี้เหลือเท่านี้แล้วเราก็จะได้เป็นเงินออมเพิ่มขึ้นกี่บาทเห็นไหมคะช่วยหมดทุกอย่างเลย เป็นเครื่องมือที่ช่วยต่อยอดให้กับเราเลยนะคะพอเราบันทึกรายรับรายจ่ายแล้วนะคะ แล้วเราอยากจะปรับลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น ไปที่เมนูเคล็ดลับการออม ออมเงินให้เป็นเรื่องง่าย อันนี้แหละมันจะขึ้นเลยค่ะว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง มันจะดึงมาจากโปรแกรมเมื่อกี้ใช่อ่าค่ะใช่ และหลังจากนั้นแหละเราสามารถเติมได้ว่า เอ๊ะเราอยากจะลดอันนี้เหลือเท่านี้เหลือเท่านี้แล้วเราก็จะได้เป็นเงินออมเพิ่มขึ้นกี่บาทเห็นไหมคะช่วยหมดทุกอย่างเลย เป็นเครื่องมือที่ช่วยต่อยอดให้กับเราเลยนะคะพอเราบันทึกรายรับรายจ่ายแล้วนะคะ แล้วเราอยากจะปรับล เห็นไหมคะ
มค่ะ
ช่วยหมดทุกอย่างเลย เป็นเครื่องมือที่ช่วยต่อยอดให้กับเราเลยนะคะพอเราบันทึกรายรับรายจ่ายแล้วนะคะแล้วเราอยากจะปรับลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น
ค่ะ ค่ะ
ไปที่เมนูเคล็ดลับการออม ออมเงินให้เป็นเรื่องง่าย อันนี้แหละมันจะขึ้นเลยค่ะว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง มันจะดึงมาจากโปรแกรมเมื่อกี้
อืม เหมือนเขาจะสรุปให้เราเห็นเลยว่าอันเนี้ยมันไม่จำเป็นนะ
ใช่